ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ One, two, three, four.
อยากบอกทุกความรู้สึกที่มี แต่ก็กลัวไม่เป็นดังหวัง แอบชอบเธอ แอบมองเธอมาตั้งนาน แต่ติดตรงที่ไม่หานแรงออกไป รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆเธอลองเดินเข้ามาแค่แค่ได้ยินได้ไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังและตะนองหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอก็รู้ไหม ลองให้โอกาส ฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ ด้วยเกียรติของผู้ชายคนนี้ รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆเธอลองเดินเข้ามาแค่แค่ได้ยินได้ไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังและตะนองหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคน นี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังแลแต่น้องหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันมันมีแค่เธอนะรู้ไหม
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่าย ๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผม อ่าก็มาดูอธิบายการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมว่าในแต่ละคอร์ดเกลาสายไหนบ้างเล่นยังไงบ้างนะครับผมอ่าก็ในคลิปสอนนี้นะครับก็จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ยากนะครับครึ่งห้องจะเล่นเหมือนกับหนึ่งห้องเลยนะครับเพียงแต่ว่าจะแบ่งหรือตัดบางส่วนออกไปแค่นั้นนะครับผมอ่าก็มาดูจังหวะการเล่นในแบบหนึ่งห้องก่อนนะครับผม จังหวะการเล่นในหนึ่งคอร์ดจะเล่นท่องตามกันครับเบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามอ่ะลองท่องตามกันนะครับ เล่นเบสสามสองสามหนึ่งสามสองสาม อ่ะทีนี้ก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงบ้างนะครับคอร์ดแรกครับ G ครับที่คอร์ด G เบสเป็นสายหกก็จะเล่น หก สามสองสามหนึ่งสามสองสาม คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับที่คอร์ด E minor เบสเป็นสายหกก็จะเล่นหก สามสองสามหนึ่ง สามสองสาม คอร์ดต่อไปครับ C ครับที่คอร์ด C เบสเป็นสายห้าก็จะเล่น ห้า สามสองสามหนึ่งสามสองสาม คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับที่คอร์ด A minor เบสเป็นสายห้าก็จะเล่น ห้า สามสองสามหนึ่งสามสองสาม คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ที่คอร์ด D เบสเป็นสายสี่ก็จะเล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ในคลิปสอนนี้ผมใช้ B minor แบบง่ายคือแบบ สาม นิ้วนะครับ เบสจะเป็นสาย สี่ ก็จะเล่น สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แต่ถ้าเพื่อนนะครับจับ B minor แบบ สี่ นิ้วนะครับ ก็จะเล่นเหมือนกับที่ผมสอนไปแล้วนะครับ ในแบบ สาม นิ้ว แต่ถ้าเพื่อนนะครับจับ B minor แบบทาบนะครับ เราจะย้ายสายเบสไปไว้ที่สาย ห้า นะครับ ก็จะเล่น ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แค่นี้นะครับผม อ่ะทีนี้ก็มาดูวิธีการเล่นในแบบครึ่งห้องกันนะครับผม วิธีการเล่นในแบบครึ่งห้องเนี่ย ก็จะเล่นเหมือนกับ หนึ่ง ห้องเลยนะครับผม แต่ว่าจะเล่นแค่เบส สาม สอง สาม วิธีการเล่นในแบบครึ่งห้องนะครับ ก็จะเล่นแค่เบส สาม สอง สาม ผมก็จะยกตัวอย่างสัก สอง คอร์ดก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าถ้าเข้าใจ สอง คอร์ดนี้ก็จะเล่นได้ทั้งเพลงนะครับ อย่างเช่นที่คอร์ด G ใช่ไหมครับ ที่คอร์ด G เบสเป็นสาย ห้า ก็จะเล่น หก สาม สอง สาม แค่นี้นะครับผม ที่คอร์ด G เบสเป็นสาย หก ก็จะเล่นแค่ หก สาม สอง สาม แค่นะครับผม อ่ะส่วนอย่างเช่นคอร์ด C ใช่ไหมครับ เบสเป็นสาย ห้า ก็จะเล่นแค่ ห้า สาม สอง สาม ก็จะเล่นแค่ ห้า สาม สอง สาม แค่นะครับผม เพื่อก็ลองทำเข้าใจการเล่นในแบบครึ่งห้องใน สอง คอร์ดนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็จะเล่นได้ทั้งเพลงนะครับผม ก็ไปเล่นตามกันเลยนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับผม One two three four หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม สอง สาม หก สาม สอง สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามหกสามสองสามสี่สามสองสามห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามสี่สามสองสามหนึ่งสามสองสามหกสามสองสามหนึ่งสามสองสาม ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม